อีกสักครู่ไลฟ์สดนะ Extreme 4 Pro
เพิ่งได้เหยียบทะเล
หรือ iPhone
แล้วก็หลายคุณปู่ที่พาไปเที่ยวทะเลมาให้ดูด้วยค่ะ
เฮ้ย คลิปคุณปู่ไหนอีกล่ะ มีปู่ไหนพาไปอีกเหรอเรียนแบบกันหรือเปล่า เอ้ย
จากคลิปไวรัลที่สร้างรอยยิ้มให้กับชาวโซเชียลให้ยิ้มแก้มปริน้ำตารื้นนะคะ
อะไรวะ
ซึ่งเป็นคลิปของคุณปู่เลี่ยมวัย 102 ปีจากจังหวัดพิจิตรค่ะ
เอ้าปู่เลี่ยมร้อยปี
ที่เดินทางไปที่อ่าวไผ่จังหวัดระยอง
จังหวัดพิจิตรเอ๊ะ
โดยมีลูกๆหลานๆพาคุณปู่ที่รักของพวกเขาไปเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรก
อยู่ใกล้ ๆบ้านหรือเปล่าวะ
คลิปนี้นะคะมีคนดูมากถึง 2 ล้านวิวเลยทีเดียว ไปชมความน่ารักของคุณปู่เลี่ยม และไปฟังคุณปู่กันค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน แล้วก็เก็บกวาดบ้านปู่ทำกับข้าวไปวัดเอง แล้วปู่ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยค่ะ แล้วฟันก็ยังอยู่ครบหายไปแค่สองซี่ หลานเขาก็ชวนบอกว่าไปเที่ยวทะเลกันไหม่ปู่ปู่ก็เลย
แชมป์ฟันดีนะน่ะ
ลูกหลานชวนไปดูก็อยากไปดูไม่เคยไปสักทีอะ
วันนั้นพอเขามาบอกว่าจะพาไปเที่ยวทะเลเราดีใจไหมคะ คุณปู่
ดีใจเลย
ปู่คะได้ลงไปเล่นไหมคะ คุณปู่
ไม่ได้ลงแวะลงไปไปเหยียบหน่อยจะล้มเลยขึ้นมาเลย
ก็ให้ไปทำอะไรบ้างก็ให้กินอะไรบ้าง
ไม่ได้ทำนะ
เที่ยวทะเลนะให้กินปลาหมึกนะ
เขากินเขากินพวกมันดิบเลย
ค่ะ
หมึกดิบหมึกช็อตโป๊ะ
ปู่กลับมาโอ้ทะเลมันกว้างจริงๆเนาะคิดว่าจะเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
แถวนครสวรรค์แถวพิจิตรแบบนี้
อ้าว
อ่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่า bye bye เป็นด้วยเด้อปูอ่า
ตราบใดรีบพาท่านไปกิน
ดูปู่เลี่ยมเนี่ยเหมือนแกมานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะเอ๊น่าปลื้มใจแทนละหลาน.
ไปเที่ยวซะเถอะอย่ารอจนมันสายเกินไปและที่สำคัญบอกรัก